สบายดีพี่น้อง ยามมื้อแลงสุผู้สุคนจ้า ตอนนี้ก็ 5 โมง 5 โมงแลงกว่าแล้ว แดดลงเลย สิชวนกาน้าไปซ่อมฮั้วให้สาวแป๋งก่อนพี่น้อง อยู่ทางสวนบ้านพักลาวพู้นแหละ ทั้งงัวทั้งแบ้หลั่งเข้ามากัดเครื่องปลูกของฝังเพิ่น เพิ่นปลูกไว้ ปลูกหมากมี่ ปลูกหมากม่วงไว้ มันกำลังแตกนี่ มากัดยอดเบิด บ่ขึ้นจักเทื่อแหละ นี่ก็สิชวนกาน้าไปซ่อมให้เพิ่นพี่น้อง ลาวก็อยู่ไกลเนาะ ลาวบ่นั่น ยาก บ่มีเวลามาเฮ็ด ส่วนพ่อนางน้อยก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็เลยอยู่ซื่อๆ บ่ได้เฮ็ดหยัง ก็ต่างเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังไปนำหั้นแหละพี่น้อง แล้วก็ได้ซอยเหลือเพื่อนบ้านไปนำ เล็กๆ น้อยๆ มาเถิด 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 โอ้ จักเฮ็ดอิหยังยังงอมๆ อยู่บ่ โอ้ อันธงสีฟ้าเพิ่นบ่ได้ขาด แต่ธงสีฟ้าเพิ่น สิอองไปไสเฮ้ย สิหนีปะเมียบ่ หึ สิหนีปะเมียแล้ว พุ้นเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าแล้วเพิ่นว่า พุ้นอองแล้วได้คือขนาด โอ้ย ปานเพิ่นสิไปไกลเนาะ โอ้ย เฮ็ดพี่สังก็ได้ เอาตาหน่างของอ้นในเฮือนนี่แหละ มันเหลือแหละ สิไปต่อใส่กันพี่น้อง ไปต่อใส่กันกับอยู่หั่น ของลาวแบบตาหน่างมันบ่เถิงกันกับอะหยัง กับฮั้วลาวหั่นนะ มันละม้างออกง่าย ต้นมะม่วงข่อยก็กำลังแตกแล้ว ของสาวแป๋งแตกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ของลาวแตกก่อน อันนี้ก็แตกสามต้นปลูกหน้าบ้าน มันสิใหญ่ไวคืออันปลูกอยู่ทางหลังบ้านอยู่บ่นี่ อันนี้พันธุ์เดียวกันกับอันหน่วยใหญ่ๆ อยู่หลังบ้านหั่นแหละ ส่วนสองต้นนี่นั่นพันธุ์อันนั้น เอ๊ะ ลืมละพันธุ์อิหยังเนาะ น้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้นี่แหละ กำลังมา
<laughs> สบายดีพี่น้อง
สิพายกระเป๋าหนีปะข่อยบ่
หนีปะ
สังเกตชุดพี่น้อง ส้งกะสีฟ้า เสื้อกะสีฟ้า กระเป๋าอองกะสีฟ้า โพดแหละ กระดักกระเดาะ เห็นว่าก็ได้ เฮือนกะสีฟ้า เห็นว่ามักสีฟ้ากันเลยเนาะ <laughs> หยอกหัวเนาะ พักอันห้องเช่าสาวแป๋งนี่แหละ นี่แหละเขาก็กำลังสร้างเฮือน เขากำลังสร้างเฮือนเขา เฮ็ดทรงโมเดิร์นคือกันนี่แหละพี่น้อง มันเป็นป่องนี่เด้ งัวกับแบ้หมุนเข้า เลยมาซ่อมให้ นี่ข่อยว่า นี่เสานี่ เงื้องขึ้นเฮ้ย
เดี๋ยว มาลุ้นก่อน
ເພິ່ນພາຍໃສ່ ໂອ້ ອຸປະກອນເພິ່ນໃສ່ຖົງຫັ້ນເນາະ ຄືຂະໜາດອັນຊຸດເພິ່ນນີ້ກະເນາະ. ມີນ້ຳກິນ. ໂອ້ຍ ໃຫ້ແມ່ມ່ານກິນກ່ອນຈະຫິວ. ມີພຽງນີ້ ເອົາມາພຽງມີດ ຄຣີມ ຈອກນ້ຳ.
ເປັນເງິນພີ່ນ້ອງ.
ໃຊ້ເງິນນະ ເອີຍ 1000 ກີບ 1000 ກີບກໍ 2 ບາດນີ້ແຫຼະດຽວນີ້ ຫຼືບາດ 50 ບຸ ເງິນບາດຂຶ້ນນະ. ມີດຕັດ. ສຽງເຂົາເຈົ້າເຮັດອັນນະ ສ້ອມ ອັນນັ້ນເຂົາຈອດໂຄງຫຼັງຄາເຮືອນເຂົາເລີຍພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນກໍກຳລັງປູກໝາກມ່ວງ ໝາກມີ້ ທັງງົວທັງແບ້ຫຼັ່ງເຂົ້າ. ໝ່ອງປະຕູນະກະ ປະຕູເລື່ອນເພິ່ນນະກະ ບໍ່ຄ່ອຍດີປານໃດໄດ໋ ປະຕູເລື່ອນເພິ່ນນະກະ ອັນນັ້ນນະ. ເອີ ລະວັງເດີ ມົດກັດເຈົ້າເດີເຮີ້ຍ. ມື້ແລງມານັ່ງກິນໝູກະທະຢູ່ນີ້ບໍ່?
ສັ່ງຕິລະ.
ຮະ? ໄປສັ່ງກໍຕ້ອງໄປແຕ່ດຽວນີ້ແຫຼະ ແຕ່ເວັນພີ້ນະ ມັນເລີ່ມຄ່ຳແລ້ວ. ດຽວເຮັດຄລິບໃຫ້ເຈົ້າແລ້ວກ່ອນ ດຽວຂ້ອຍຊິໄປອາສັ່ງ. ໃຫ້ເຂົາຢູ່ນຳກັນກ່ອນ ເຫິງໆເຂົ້າມາຫາກັນ. ສາວອ້ນ ບ່າວເຕ້ເພິ່ນມາຫາເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເພິ່ນກໍຊິຄິດຮອດຫັ້ນແຫຼະເນາະ ອ້ນນ້ອຍກໍມາດົນແລ້ວ ເພິ່ນກໍຊິຄິດຮອດ. ແຕ່ບໍ່ຮູ້ຫຼັກແດນເພິ່ນ ເພິ່ນເຮັດແນວໃດນີ້ ຫຼັກແດນເພິ່ນນະຢູ່ພີ້ ຮົ້ວເພິ່ນຫັກແວບມາພີ້ ຫຼັກແດນເຮືອນດິນສາວແປງນີ້. ມັນບໍ່ຫຍັບຫຼັກຮົ້ວມາພີ້ໃໝ່ ມັນບໍ່ຊື່ກັນນີ້ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ ມັນບໍ່ຊື່ທາງ. ຕໍ່ໄດ້ບໍ່ແຫຼະ? ສະໜາງລາວມັນອັນນັ້ນແຫຼະ ຂ້ອຍບອກລາວແລ້ວວ່າ ຄັນບໍ່ກໍ່ຂຶ້ນ ກໍ່ຂຶ້ນຄືແນວນີ້ ນອກຈາກວ່າເອົາອັນນ່າ ຕູ້ເຊື່ອມມາເຊື່ອມໃສ່ເຫຼັກ ໄດ້ຢູ່ດອກ.
เจ้าสิเฮ็ดทรงใดเฮ้ย มันจั่งสิอยู่หั้นนะ เขาว่าสอดเหล็กเข้าไปในเสาน่ะ บ่ได้ฮู้ค่ะ เออ นี่แหละ นี่ เหล็กอันนี้แหละนี่ นี่ เหล็กจะม้างออกนี่
เกี่ยวแล้วเนาะ
บ่ได้ มันบ่มีตัวจับวางหั้นแล้ว ข้อยจั่งว่ายากค่ะ เกี่ยวละมัด ข้อยว่า มัด เอาลวดมามัดบ่ มันต้องใช้อันนั้นแหละ เอาลวดมามัดเอา เพราะว่ามันบ่มีหม่องตอกหม่องหยังเลย
บ่ได้ดอก
มีแต่วิธีนั่นแหละ เฮ็ดชั่วคราวไว้ซื่อๆ ซ้ำงัวกับแบ้บ่เข้าหั้นนะ ห้องเช่านี่ก็ว่างหลายห้องเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็มาเช่าได้เด้อจ้าเด้อ เดือนหนึ่ง 400,000 กีบ เป็นเงินบาทก็ 1,300 1,300 1,350 บาทนี่แหละ บ่ฮอดซ้ำบ่ ฮอดหรือบ่ฮอด อันนี้กะเอาเด้อพี่น้องเอ้ย เงินขึ้นเงินลงแต่ละมื้อ 300 ปลายๆ นี่ละ 1,300 ปลายๆ ซ่อมดึงมันตึงๆ ซะก่อน เพราะว่าเจ้าสิสอดได้จั่งใด มันบุ่มบี้เบิดแหละ เอาเหล็กสอดเข้าไป
มันสอดเหล็กเป็นเด้อพี่น้องเด้อ
สอดเหล็กมัดเอาเนาะ เพราะว่ามันบ่มีตัวยึด มันบ่มีตัวยึดเลยพี่น้อง เฮาก็เลยสอดเหล็กเอาไว้เกี่ยว เอาไว้เกี่ยวกับตะนาง แปงซ้ำซาซื่อๆ เด้อพี่น้องเอ้ย แปงไว้ซ้ำซาซื่อๆ ซ่อมฮั้ว <laughs> ของอ้นเหลือน้อยเดียวพี่น้อง ก็เลยมาต่อให้ลาวซะ อันตะนางมันบ่ถึง
โอ้ย ต้นดอก
เป็นจั่งใด โอ้ เพิ่นอยากหายดอกไม้เลยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยเนาะเพิ่น
เหลืออีกบ่
อีกเส้นหนึ่งบ่เฮ้ย
มีบ่
เราต้องสอดเหล็กแต่ละอัน แต่ละอัน แต่ละอัน เอาไว้ยึดพี่น้อง มัด ถึงอยู่บ่เฮ้ย บ่ได้ต่อบ่ บ่ได้ต่อเนาะ ดึงไปใส่ ดึงแฮงๆ ไปใส่เอา มัดเลย เกี่ยว เด้ บอกปานเจ้าของเฮ็ดเอง
เกี่ยวแบบนี้พี่น้อง
เออ เกี่ยวนั่นเอาแหละ เฮามีแต่ใส่มัดนั่นแหละเอา บ่ว่าติ เขาสิมาม้างอีก
ม้างแล้วก็ตัวมันบุกรุกเนาะพี่น้อง
ข้อยตอนข้อยมาอยู่ข้อยก็มัดไว้เลยได้ ดึงไปแฮงๆ กูเด้ หมอสั่งเลยพี่น้องเอ้ย แม่นจัง หมอเมียนี่หมอสั่ง มัดเอาแบบนี้เด้อ สาวแปงเด้อ เพราะว่ามันบ่มีตัวยึด ได้ส่ำนี้แหละ แปงให้ก็ได้
งัวเก่ากับงัวกะหน้ากันยอมเลยพี่น้อง
เขาบ่ได้ดอกงัวทางนี้นะ คันคนบ่จังไล่มาม้างมันนะ มีแต่ระวังพุ้นแหละ ทางประตูใหญ่พุ้นแหละ ปิดเปิด นี่ก็ได้ส่ำนี้แหละ ชั่วคราวให้ เด้ แน่นแล้วบัดนี้ เฮามัดใส่เสาตัวนั้นดิ เอาลวดมัดใส่เสาไว้ เอาใส่ความแฮงเพิ่น ดึง แล้วก็กึ่งเสาโตเจ้าอิงไว้หั่น มาทับทางลุ่มหั่นไว้ เรียบร้อย มีหยังให้แก้ไขอีกบ่ว่าสิกาน้าถาม กาน้าจัดให้บ่ เออ เรียบร้อยปะนะ แล้ว ซอยได้นี่แหละ เล็กๆ น้อยๆ พี่น้อง เพื่อนบ้านเฮาก็ได้ เพื่อนบ้านดีต่อกันเฮาก็ซอยได้ เพื่อนบ้านบ่ดีก็บ่ได้ซอยได้พี่น้องเอ้ย ดึงมึงดูบัดนี้เฮ้ย กะว่า
โอ้ย ดึงมันก็บ่ออกแล้ว
เออ
ปานนี้แหละ
เอา เรียบร้อยเนาะ กินน้ำพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง เมือเฮาบัดนี้ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมช่องกาน้าตาอ้นเด้อจ้า
บ๊ายบายพี่น้อง
เดี๋ยวมีหยังซ่อมก็สิเบิ่งนำมื้อนี้นะคะ ให้กาน้าเฮ็ดเล็กๆ น้อยๆ พี่น้อง บ๊ายบายจ้า